สวัสดีชาว TSX ที่น่ารักทุกคนกลับมาพบกันเช่นเคย ตอนนี้เรียกว่าเหยาเนี่ยไม่ให้พวกเราได้พักผ่อนกันเลย เพราะเขาได้มีการ spoil patch อัปเดตตัวใหม่ออกมา แต่ว่า patch ตัวเต็มยังไม่มานะ เขาได้เพียงแต่ส่งขุนพลที่น่าจะมาใน patch รอบนี้มาเป็นเงาปริศนาให้ทุกคนได้ทายกัน แต่พอมองจากดาวพุธดาวพฤหัสแล้วเนี่ย ก็ยังรู้ว่าตัวละครตัวนี้มันคือตัวอะไร มันคงเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเย่าตั๋งโต๊ะ แต่ก่อนที่จะมีตัวละครนี้โผล่ขึ้นมา มันก็มีตั๋งโต๊ะเวอร์ชันธรรมดาก่อน ซึ่งเวอร์ชันนั้นเนี่ย ทุกคนน่าจะรู้จักเป็นอย่างดีอยู่แล้ว เขามีค่าพลังป้องกันที่มันค่อนข้างสูงมากๆ แต่แล้ว skill กับ status เขาเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันมันไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกัน มันก็เลยไม่ได้เป็นที่นิยม แถมยังไม่มีจุติสองด้วยนะ ผมก็งงว่าทำไมไม่ทำตั๋งโต๊ะมาให้มันมีจุติสอง มันอาจจะเก่งก็ได้ เก่งในแบบพอใช้ แต่พอมาเป็นเวอร์ชันนี้บอกเลยว่าจะลบจุดด่างพร้อยทั้งหมดในเวอร์ชันปกติ ทุกคนเห็นแล้วจะต้องร้องว้าวอย่างแน่นอน วันนี้ผมเลยหยิบข้อมูลมาฝากทุกคนกัน และคิดว่าหลังจากทุกคนได้ดูแล้ว ทุกคนน่าจะตัดสินใจได้ว่าฉันควรจะมีมันไหม นี่คือหน้าตาของเย่าตั๋งโต๊ะนะทุกคน ทุกคนลองดู skill กับ status สิ มันดูละม้ายคล้ายคลึงกับอะไรเฮ้มีกระจกหน้าหลัง แล้วก็มีฟันใต้ดินสามเป้า อันเนี้ยคล้ายกับบิดาเถ้าแก่โรงเตี๊ยมเลยใช่ไหม แต่ของบิดาเนี่ยไม่มีขวาน อันนี้ใส่ขวานมาให้ แล้วพอดูดู skill ขวานแล้วลองมองเหลือบซ้ายมาที่ status ของเขา มันก็เป็นอะไรที่ตรงสายสุดๆ เพราะว่ามาพร้อมกับค่าโจมตีเริ่มต้นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นี่จะทำให้ขวานนี่มันแรงมากเลยนะ แถมยังมี skill เก็บเลเวลมาให้พร้อม นอกจากนั้นถามว่าคุณเอาไปประลองได้ไหม เอาไปประลองก็ยังได้ เพราะมีค่าความไวเริ่มต้น เก้าสิบเจ็ด แถมใส่กระจกหน้าหลังมาให้เราอีก คือมันมันไม่รู้จะเรียกว่ายังไงแล้วมันดีมันพร้อมจนไม่รู้จะพร้อมยังไง ทุกคนดูค่า เอช พี นะ ค่า เอช พี เริ่มต้นเนี่ยมาเป็นพันเลย คือทั้งเลือดเยอะ ทั้งตีแรง ทั้งถึก นี่ยังคงคงเวอร์ชั่นเดิมไว้อยู่ เวอร์ชั่นเดิมเนี่ยก็นำนำไอ้ค่าพลังป้องกันเนี่ยนำมาเวอร์ชันนี้ก็ยังใส่ป้องกันมาแบบเยอะจริงๆ ในส่วนของ skill จิตเนี่ย ผมยังไม่มั่นใจนะ แต่จากที่ถามเพื่อนๆชาว TSX ที่เขามีข้อมูลของตัวละครตัวนี้เขาก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า skill จิตเนี่ยมันสามารถที่จะป้องกันสถานะได้ คือกระโดดเข้าฉากปุ๊บมันจะมีเหมือนโล่กำบังคล้ายๆกับในดันข้างอ่ะ พวกหลังด่านด่านสิบเอ็ดด่านไอ้ด่านสิบสามสิบไอ้สิบเอ็ดสิบสองที่พอเรากระโดดเข้าไปมันจะมีโล่เหมือนกันไว้อยู่แล้วเราต้องสลายโล่ออกก่อน ไม่งั้นมันจะไม่ติดสถานะใดๆ อันนี้คือที่เขาพูดต่อๆกันมานะ ผมก็ยังไม่มั่นใจว่ามันจะใช่แบบนั้นไหม แต่ถ้ามันมาเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ย มันถือว่าว้าวมากเลยนะ มันจะแก้ meta ที่มีอยู่ทั้งหมดได้อย่างแบบหมดจดเลย แม้แต่เตียวเซียนชุดนักเรียน ก็คิดว่ายังไม่ดีเท่าตัวเนี้ย เพราะว่าตัวนี้มันกระโดดเข้าไปมันน่าจะเป็น passive passive หรือเปล่า หรืออาจจะต้องกดใช้ไหม ถ้ามันเป็น passive เนี่ยโคตรดีเลยนะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันดีกว่าว่ามันจะเป็น passive หรือว่าเราต้องกดใช้ ถ้ากดใช้ก็คงไม่ต่างจากเตียวเซียนชุดนักเรียนเท่าไหร่ ทีนี้เราผมเลยจับข้อมูลมาให้ทุกคนได้ดู นี่คือพอผมเอามาใส่ในอัลบั้ม list ของผมแล้วเนี่ย นี่คือขุนพลธาตุดินที่น่าใช้นะทุกคน ทุกคนควรจะมีหนึ่งในห้าตัวนี้ ตัวไหนก็ได้ถือว่าไม่น่าเกลียด คุณมีตัวไหนก็ได้นะ แต่ตัวที่ดูจะพิลึกกึกกือมากที่สุดก็น่าจะเป็นหลิวปัง นอกนั้นน่าจะแบบพอใช้งานได้อยู่ แต่หลิวปังเนี่ยมันค่อนข้างแบบ status กับ skill มันมันไปคนละทิศละทาง อย่างเล่าปีเนี่ยก็ก็ค่อนข้างจะเก่ง เก่งมากๆ ไม่ใช่ค่อนข้างเก่งแหละ แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมีก้อนหิน เนี่ยเล่าปีก็มีก้อนหินนะเห็นไหมเย่าตั๋งโต๊ะก็มีก้อนหินเหมือนกัน <laughs> อันนี้หลุดมาจากที่เดียวกันหรือเปล่าสำนักเดียวกัน <laughs> มีก้อนหินเหมือนกัน ทีนี้เราลองมาดูอันนี้ดีกว่า ผมทำข้อมูลมาให้ อ่ะ ลองเปรียบเทียบดูไหมว่าพอสี่ตัวนี้มาอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยหนึ่งในสี่ตัวนี้คุณอยากให้คะแนนตัวไหนมากที่สุด อ่ะเริ่มจากเล่าปีก่อน ติดยั่วยุ ติดยั่วยุคือยังไง มันจะจิ้มลงพื้นดินจึ๊ก แล้วศัตรูก็ติดยั่วยุ ยิ่งถ้าคุณทำอาวุธบวกห้าได้นะ โอกาสติดเนี่ยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แทบจะหลุดไม่ได้เลยจาก skill เนี่ย แล้วก็จะกระโดดไปตีเล่าปี กระโดดไปตีเล่าปี คือมันโดนยั่วยุไง โดนเล่าปียั่วยุ คุณจะต้องมาโจมตีเล่าปีเท่านั้น นี่ถ้าใครโดนเข้าเนี่ยคือแบบเตรียมแบบเสร็จบักก้องด้องเลย ตัวต่อมาเนี่ยคือเย่าเตียวหุย ตัวนี้คุณต้องมีตังค์นะเขาเขาทำออกมาสำหรับคนที่มีตังค์คือคุณต้องเข้าใจการตลาดเขาก่อนนะว่าการที่เขาจะทำตัวละครอะไรออกมาก็ตามแต่เนี่ยเขามีกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของเขาอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเอื้อมไม่ถึงคุณก็แค่วางมือมันลงแค่นั้น แล้วไปเอาตัวที่คุณสามารถที่จะเอื้อมมันถึงได้ ตัวนี้คุณต้องมีตังค์จริงๆ คุณถึงจะมีมันใช้ skill จิตของมันก็คือทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยมีโอกาสติดมึนงง อันนี้ถือว่าดีมากๆ อีกตัวต่อมาคือเย่ากวนอูตัวนี้ดูด เอส พี คู่ต่อสู้ แต่เหมือนกับว่ามันจะต้องใช้ประมาณสองครั้งถึงจะแบบดูดจนหมดหลอด แต่ของตัวเย่าเล่าปีกับเย่าเตียวหุยเนี่ยใช้ไปครั้งเดียวมีโอกาสแก้สถานการณ์แล้วก็พลิกเกมได้เลย ส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยที่จะเข้ามาใหม่ก็คือเย่าตั๋งโต๊ะ ตัวนี้ยังต้องรอ confirm ก่อนนะ ว่าป้องกันสถานะเนี่ยป้องกันแบบไหน แล้วก็ต้องกดใช้ไหม หรือว่ากระโดดเข้าไปแล้วเป็น passive ไปเลย เฮ้ยแต่ว่าผมคิดว่ามันต้องกดใช้อ่ะ เพราะถ้ากระโดดเข้าไปแล้วเป็น passive เลยเนี่ยค่อนข้างจะเทพมากๆเลยนะ ทีนี้ผมก็เลยทำสี่ตัวนี้เอามาอยู่ด้วยกัน ทุกคนลองดูนะ อ่ะ เนี่ยสี่ตัวนี้พออยู่ด้วยกัน เราลองดูค่า status ของเขาดิ ถ้าเป็นคุณเนี่ย คุณจะให้คะแนนตัวไหนมากที่สุด ทุกคนดู อ่า นี่นะ ดูเย่าตั๋งโต๊ะนะ ดูค่าพลังโจมตีของแต่ละตัว อ่ะ เย่าตั๋งโต๊ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เย่าเตียวหุย หนึ่งร้อยแปดสิบแปด นี่เป็นสายสายตีมี skill โจมตีเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นใส่ค่า เอ ที เค มาเนี่ยถือว่ามาถูกทางแล้ว ตัวนี้ก็มีค่าโจมตีเหมือนกัน หนึ่งร้อยสี่สิบสอง หนึ่งร้อยแปดสิบหก ทุกตัวมี skill ที่ตรงสายกับ status ของตัวเองทั้งหมดเลย นี่คือขุนพลที่ผมต้องบอกว่าพิถีพิถันในการออกแบบมากจริงๆ ถ้าขุนพลที่มีใน ที ที เอส ก่อนหน้านี้พิถีพิถันในการออกแบบมากกว่านี้เราน่าจะได้ขุนพลที่ใช้ได้แบบหลากหลายมากๆ ไม่จำเป็นต้องมาใช้อยู่วนเวียนอยู่แค่ สามสี่ ตัวนี้ แล้วดูค่าความไวนะเย่ากวนอูเนี่ยไวที่สุด หนึ่งร้อยสิบเก้า รองลงมาคือเย่าเล่าปี่ เย่าเตียวหวย แล้วก็ไอเย่าตั๋งโต๊ะเนี่ยไวน้อยที่สุดคือ เก้าสิบเจ็ด แต่ว่าเขาถึกมากๆนะ หนึ่งร้อยสี่สิบสองเนี่ยคุณอาจจะเอาเขาลงยากพอสมควรอยู่ แต่เย่าเล่าปี่กับเย่ากวนอูเนี่ยค่อนข้างจะบาง ส่วน skill อื่นๆ ส่วนมากแล้วถ้าถ้าคุณจะตัดสินใจเอาตัวใดสักตัวเนี่ย ผมเชื่อว่าคุณตัดสินใจจาก skill จิต skill อื่นไม่ค่อยมีผลมากนักต่อการตัดสินใจของพวกคุณ skill จิตนี่แหละจะทำให้พวกคุณเนี่ยตัดสินใจได้ว่าคุณควรจะเอาตัวละครตัวไหนไปยืนอยู่ข้างกายของพวกคุณดี ไม่จำเป็นที่จะต้องมีทั้งสี่ตัวนะมันเวอร์ไป เราเอาเลือกเอาตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ ให้มันมีอยู่ใน list ของเราก็พอแล้ว เอาตามกำลังของเรา ไม่จำเป็นต้องไปบ่นทีมงานทุกตัวที่เขาเอาออกมาขายนะ บางทีบางตัวเขาไม่ได้ทำออกมาให้เราซื้อ เขาทำออกมาเพื่อลูกค้ากลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้น อันนี้ก็ต้องเข้าใจเขาแหละ <laughs> ส่วนเย่าตั๋งโต๊ะน่าจะมาในรูปแบบของเย่าเล่าปี่แล้วก็เย่ากวนอู ถ้าเป็นไปได้ ทุกคนก็น่าจะพอเอื้อมถึงอยู่ แต่เย่าเตียวหุยเนี่ยคุณต้องมีตังค์จริงๆ เพราะมันมาในรูปแบบของ เอ็น เอฟ ที ฮะ เป็นไง ทีนี้ทุกคนพอจะตัดสินใจได้หรือยังว่าเราควรจะมีดีไหม เย่าตั๋งโต๊ะเนี่ย ถ้าคุณมีบิดาเฒ่าแก่โรงเตี๊ยมอยู่แล้ว ผมคิดว่าไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะ มันก็ skill คล้ายๆกันแหละ ต่างกันแค่ skill จิตอาจจะเทพมากๆแค่นั้นเอง ส่วน skill ปาขวานคุณก็ใส่อะไรนะ วิญญาณขุนพลได้ มันก็ทำให้บิดาเฒ่าแก่มีขวานได้เหมือนกัน แต่ skill จิตเนี่ยต้องบอกว่าเย่าตั๋งโต๊ะน่าจะมาพลิกพลิกสถานการณ์พลิกเกมได้แบบ โอเวอร์จริงๆ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว bye bye